เข้าเมืองหลังแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในสัปดาห์หน้านะครับโดยหากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงจะถูกเนรเทศออกนอกราชอาณาจักรทันทีพร้อมยืนยันนะครับไม่หนักใจแม้นายสาธิตนะครับมีสิทธิ์ในการเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากศาลปกครองเพราะหากกระทำความผิดทางกฎหมายก็จะถูกลงโทษ ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนิตโคสธินกร
นี่เป็นปฏิกิริยาของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส ที่เขียนผ่านเฟซบุ๊กสุเทพเทือกสุบรรณโดยบอกว่าไม่รู้ว่านายสาธิตเซกันนักธุรกิจชาวอินเดียและเป็นแกนนำกลุ่มกปปสจะเป็นต่างด้าว จนกระทั่งรู้จักนายสาธิต หลังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเตรียมพิจารณาเพิกถอนใบสำคัญถิ่นที่อยู่และเนรเทศออกนอกประเทศ หลังแสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งเป็นการกระทำผิดพรบคนเข้าเมือง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากข้อมูลของ ดี เอส ไอ พบว่านอกจากการแสดงออกทางการเมืองซึ่งเป็นข้อห้ามตามพรบคนเข้าเมือง ซึ่งจะส่งผลให้บุคคลต่างด้าวต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศ เหมือนกับการกระทำผิดในคดีค้ามนุษย์และค้ายาเสพติดแล้ว นายสาธิตยังนำมวลชนไปปิดล้อมกรมการบินพลเรือน ซึ่งเป็นการกระทำในช่วงหลังจากที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน จึงเป็นความผิดที่มีผลต่อความมั่นคงในราชอาณาจักร ซึ่งขณะนี้ ดี เอส ไอ ได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาคนเข้าเมืองตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ซึ่งคาดว่าจะเริ่มพิจารณาได้ภายในสัปดาห์หน้า และหากพบว่ามีมูลจริง ก็จะเสนอให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการสรสเป็นผู้ลงนาม เนื่องจากเป็นช่วงที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ซึ่งจะทำให้นายสาธิต ต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศไทยทันที และยังถูกขึ้นบัญชีดำในฐานะบุคคลอันตราย ซึ่งจะทำให้นายสาธิตไม่สามารถกลับเข้ามาประเทศไทยได้อีก
ของคนต่างด้าวนะครับ สิทธิในการทางการเมืองเนี่ยเขาไม่มีเลยนะครับสิทธิการเมืองเนี่ยเป็นสิทธิของอนุญาตให้แก่พลเมือง
อ้าวเหรอฮะ
ที่เป็นสัญชาติของประเทศนั้นอันนี้คือเป็นกติกาสากลอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
สิทธิทางการเมืองเนี่ยเขาสงวนไว้ให้คนที่มีสัญชาตินั้นๆ
อืม
ครับ
นะครับฉะนั้นแต่สิทธิมนุษยชนของคุณสาธิตเนี่ยยังมีอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
อืม
ครับผม
คือยังมีอยู่
แต่ว่าเรื่องเรื่องของการเมืองการนำมวลชนไปปิดล้อมไปเรียกร้องเนี่ยทำไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายตามพรบคนเข้าเมือง
ครับ
นะครับ
อ๋อ
และเขาไม่มีสิทธิสิทธิหน้าที่ตามอะไรกฎหมายรัฐธรรมนูญครับว่าสิทธิและเสรีภาพของคนไทย
อืม
แม้ขณะนี้นายสาธิตและแกนนำกปปส จะเตรียมยื่นต่อศาลปกครองรวมถึงร้องเรียนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องการถูกเนรเทศโดยอ้างว่าไม่เป็นธรรม แต่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยัน ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการเนรเทศบุคคลต่างด้าวเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายที่คนต่างด้าวทุกคนต้องรู้หน้าที่บทบาทสิทธิในการปฏิบัติตนธนิต โคสธินกร NBT News Focus